ไออุ่น คุณค่าไทย อำพลฟูด
ดิปโซ ทรีโอแมท Create for you.
เด็กๆทุกคนนะคะมีพลังที่จะพร้อมปลดปล่อยจินตนาการออกมาค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนพร้อมที่จะผลักดันแล้วก็ส่งเสริมลูก อย่างในวันนี้นะคะ คุณพ่อธนูและคุณแม่วัชราพรนะคะ ก็ได้มาพูดถึงความอัจฉริยะของน้องธนัทในช่วงนี้เราจะมาคุยกันว่าน้องเขาเก่งทั้งไวโอลินทั้งศิลปะเนี่ยเขาทำได้อย่างไร คุณพ่อคุณแม่มีวิธีการเลี้ยงเป็นพิเศษแตกต่างจากคุณพ่อคุณแม่คู่อื่นยังไงบ้าง
จริงๆจะบอกว่าพิเศษนะคะวิธีของธนัทเนี่ยเป็นวิธีที่ธรรมชาติมากๆเลย
ค่ะ
นะคะสิ่งที่เราใส่ลงไปเยอะมากก็คือเวลาของทั้งพ่อทั้งแม่ขอย้ำว่าทั้งพ่อทั้งแม่เพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยจะมอบความรับผิดชอบเรื่องลูกไว้ให้คุณแม่คนเดียว
ค่ะ
อืม
นะคะแต่การที่มีคุณพ่อคุณแม่ร่วมกันทั้งสองคนเนี่ยทำให้เราได้เห็นมุมมองที่แตกต่างกันในการที่จะพัฒนาลูกขึ้นมาการที่เราสองคนทำงานร่วมกันเนี่ยก็จะมีการระดมสมองกันอยู่เรื่อยๆ
อืม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะพอสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราได้เห็นเราได้ทำลองวิธีนี้กับลูกใช้ได้หรือไม่ได้ไม่ได้เราเปลี่ยนมาช่วยกันจูนมาช่วยกันปรับมันก็จะทำให้พัฒนาของเขาเนี่ยก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็ว
อืม อย่างจุดเริ่มต้นอย่างอย่างภาษาที่ใช้พูดคุยกันเนี่ยกับลูกๆเนี่ยค่ะ
นะคะ ค่ะ
ปกติเขาก็พูดกันธรรมดาภาษาไทยนี่แหละแต่เราสองภาษา
ค่ะ ค่ะ
ครับคือตั้งแต่เขาเขา
คลอดออกมา
คลอดออกมาแล้วนะครับ เราก็เริ่มพูดภาษาอังกฤษกับเขาจน
ค่ะ
เขาโตขึ้นเนี่ยใหม่ๆเขาก็ไม่พูดภาษาอังกฤษกับเราเพราะว่าเขาเขาอยู่ในสังคมของภาษาไทย
คนไทย
ค่ะ
อืม
เขาก็ยังพูดเราพูดภาษาอังกฤษเขาเขาเข้าใจเขาตอบเราเป็นภาษาไทย
ค่ะ
มีอยู่ช่วงหลังๆเนี่ยผมก็ชักท้อเหมือนกันว่าเอ๊ะพูดไปแล้วเขาไม่ไม่ไม่มีโต้ตอบกับ
ไม่พูดเลย
อ๋อ
เรา
อืม
นะครับแต่เขาเข้าใจมีอยู่วันหนึ่งเราพาธนัทไปพบเพื่อนชาวอเมริกันทันทีที่เข้าบ้านเพื่อนชาวอเมริกันท่านนั้นธนัทพูดภาษาอังกฤษตลอด
ร้องเลย
รอ
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยเข้าใจว่าเขารู้แล้วจริงๆนะครับแต่หลังจากนั้นเราพยายามบอกเขาว่าใช้ภาษาอังกฤษกับเรากับพ่อแม่ด้วยเพื่อพัฒนาภาษาของเขาขณะที่เขาออกนอกบ้านไปเขาใช้ภาษาไทย
อื
นะครับ
พูดได้เท่ากันทั้ง
ม
ถ้าถ้ากันครับ
ภาษาอังกฤษแล้วก็
ค่ะ
ไม่ต้องแปล
ภาษาไทย
ไม่ต้องแปล
ไม่ต้องไม่ต้องแปลแล้วก็ไม่ต้องท่องศัพท์ไม่ต้องท่องศัพท์ไม่ต้องเรียนไวยากรณ์แต่เขาได้ไวยากรณ์ไปด้วยตัวเขาเอง
คือพอบอกเขาพูดภาษาอังกฤษ
ครับ แล้วขณะนี้น้องธนัทเรียนอยู่
อยู่ชั้นประถมหนึ่งประถมหนึ่งจะ
ชั้น
หลักสูตรไทยค่ะ
ขึ้นประถม จะประถมสองนะครับจะขึ้นประถมสองแล้วนะครับแล้วนอกจากเรื่องของศิลปะดนตรีวิชาการขณะนี้ของเขาตั้งแต่เรียนอนุบาลมาจนถึงประถมหนึ่งเนี่ยเขาก็มาทุกวิชา
ค่ะ อืม
นะครับ
ในโรงเรียนปกติเลยปะคะ
โรงเรียนปกติเลยครับแล้วก็ตีกอล์ฟขณะนี้ถ้าผู้ใหญ่
ค่ะ
ไปเดินตีเขาก็จะรู้สึกว่า ไม่อยากจะเดินด้วยแล้วนะครับเพราะว่าเขาทำเบอร์ดี้ทำพาได้สบายๆแต่เพียงแต่ว่าแรงยังไม่พอที่จะเดินครบสิบแปดหลุมตอนนี้เรากำลังพยายามที่จะทำให้เขาแข็งแรงเพื่อเดินให้ครบสิบแปดหลุมเพื่อไปแข่งขันให้ได้ครับ
อ๋อ ครับ ตอนเด็กๆผมก็ตีกอล์ฟนะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ตอนพาไปกินกุ้งเผาอ่ะ
ตีกอล์ฟหรือตีกบคะ
ครับ
เออนั่นสิ
ตีกอล์ฟร้านกุ้งเผาแต่ก่อนเขาจะมีสนามกอล์ฟเล็กๆ
ใช่ถูก
ผมมันเล็งใหญ่เลย
อ่า พูดเลย
ของเล่นน่ะเหรอ นี่เมื่อก่อนที่จะเข้ารายการเราได้พูดคุยกับน้องธนัทบอกว่าเวลาน้องธนัทขอคุณครูเข้าห้องน้ำ
อืม
น้องธนัทพูดว่ายังไงนะคะ
May I go to the restroom?
นี่
อ่า
จ้ะดิฉันก็สงสัยว่าทำไมต้องเป็น restroom ทำไมไม่ใช้ toilet เพราะอะไรนะคะลูก
อืม
Toilet ส่วนใหญ่ชาวอังกฤษเขาจะคิดว่า toilet ก็คือโถส้วมอย่างเดียว
อืม
อืม
ครับ
แล้วถ้า restroom
นะคะแล้วต้องใช้ restroom ล่ะ
รูปนะคะ
Restroom
ทางห้อง
ทางห้อง
นี่เขาแยกความแตกรายละเอียดของศัพท์อะไรอย่างเงี้ยได้ดีกว่าคนโตๆบางคนแถวๆนี้ด้วยนะ
อ๋อ เรียกแก่เลยละกัน
ครับ เพราะงั้นถ้าคุณ
อย่าเรียกโตๆเลย
เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะพัฒนาลูกนะครับจะพัฒนาลูกผมเน้นคำว่าพัฒนาไม่ใช่สร้างลูกนะครับแต่พัฒนาลูกเนี่ยพยายาม balance ทุกๆเรื่องให้ลูกให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับบางคนเป็นเน้นที่วิชาการอย่างเดียว
อืม
บางคนเป็นเน้นกีฬาอย่างเดียว
ค่ะ
บางคนเป็นเน้นที่ดนตรีหรือศิลปะอย่างเดียวแต่กรณีของธนัทเนี่ยนะครับเรา balance ทุกอย่างให้เขาสามารถทำได้อย่างดีที่สำคัญที่สุดคือเวลาของพ่อแม่นะครับที่จะต้องไปกับเขาไปเรียนกับเขา
ครับ อืม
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 คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่จะช่วยเหลือลูกแต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมเชื่อว่าต้องมีข้อสงสัยล่ะอย่างน้องธนัทเนี่ยหนึ่งขวบกับสิบเดือนรู้สึกหูสามารถแยกประเภทของดนตรีออกแล้วทีนี้เขาอาจจะมองว่าเป็นพรสวรรค์
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้แหละครับแล้วถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วลูกไม่มีพรสวรรค์ไม่รู้ว่าจะส่งเสริมลูกไปทางไหนทีนี้จะทำยังไงดีล่ะฮะ
จริงๆเราเชื่อว่าเด็กเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ เด็กทุกคนเนี่ยนะครับถ้าไม่มีความพิการทางสมองนะแม้แต่พิการทางร่างกายเนี่ยเราเชื่อว่าเด็กทุกคนเกิดมาพร้อมพรสวรรค์เพียงแต่ว่าพรสวรรค์เหล่านั้นจะถูกค้นพบและพัฒนาได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่าเพราะว่าถ้ายิ่งพัฒนาเร็วโอกาสที่จะเก่งโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีสูงมากถ้าถ้าถ้าเราไปเรียนถึงเรื่องการ learning curve เนี่ยนะครับ
ครับ
ความสามารถในการตอบรับในการเรียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กที่เกิดมาทันทีเนี่ยจะมีความสามารถในการเรียนสูงที่สุดในชีวิตของเขาแล้วจะตกลงเรื่อยๆๆๆจนถึงอายุสิบสองจนถึงอายุสิบสองเมื่อไหร่ต่ำสุดแล้วก็ฟิกอยู่ตรงนั้นเลยครับถ้าพ่อแม่ไปนึกที่จะสอนลูกตอนหลังอายุสิบ สิบขวบไปแล้วนี่นะครับโอ้โหใช้กำลังมหาศาลเลยที่จะ
พัฒนา
ให้ลูกได้พัฒนาลูกได้ดีเพราะฉะนั้น
สอนหนึ่งได้หนึ่งสอนสองได้สอง
เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่ มีเวลาอยู่กับลูกนะครับแล้วพัฒนาลูกให้เร็วที่สุดไม่ว่าลูกท่านเป็นใครอย่าไปคิดว่าลูกท่านไม่ใช่อัจฉริยะนะครับ
ครับ
เป็นใครก็ตามสามารถที่พัฒนาได้ครับ
แต่ที่บอกว่าต้องมีเวลาเพราะว่าโอกาสที่จะเห็นเนี่ยบางครั้งมันแวบเดียวมันเสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง
ค่ะ
ที่จะเห็นว่าลูกถนัด
อืม
ว่า
ด้านไหน
ใช่ค่ะเพราะบางครั้งสิ่งที่ออกมาเนี่ยมันแป๊บเดียวแล้วก็หายไปละคือถ้าเราเผอิญไม่ได้อยู่ตรงนั้นสิ่งนั้น
ค่ะ
อ๋อ
ก็จะผ่านไปโดยที่ไม่ทันเห็น
เราต้องสังเกตลูกเป็นพิเศษเลยนะคะ อย่างเช่นของเล่นของเขาเนี่ยปกติเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะไปตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็อยากได้นู่นอยากได้นี่
ใช่
แต่รู้สึกว่าน้องธนัทจะเล่นไม่เหมือนคนอื่นค่ะ
อันนี้อะไรครับน้องธนัทครับ
อีเจ้าตัวนี้ก็คือกล้องครับ
กล้องเหรอครับ
กล้องอะไรครับน้องธนัท
อันนี้ใช้ได้
เออ
อันนี้ใช้ได้เสียงก็คือภาพนิ่ง อันนี้ไว้กด
โอ้โห
ไหนด้านไหนครับไว้กดอะไรครับ
ตรงนี้ไว้ก่อน
เอาไว้กด
คือต้องบอกว่าวันที่รายการของเราไปถ่ายทำเนี่ยน้องธนัทก็เห็นว่ามีกล้องวิดีโอไป
อ๋อ
แล้วก็มีการทำของเล่นชิ้นนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ทันที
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 เนี่ยค่ะเขาก็ทำของเขาขึ้นมา
คือ ทางด้าน character ส่วนตัวส่วนตัวเขาเลยนะครับนี่เป็นความแปลกของเขาคือไปซื้อของเล่นที่สำเร็จรูปเขาไม่ชอบ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาสามารถสร้างของของเล่นเหล่านั้นด้วยจินตนาการของเขาเองได้เนี่ยเขาจะเก็บไว้นานมากแล้วเล่นบ่อยมากวางไว้สักพักนึงเอาไปเก็บไว้สักพักนึงเดี๋ยวเอามาเล่นอีก นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นบุคลิกส่วนตัวถ้าใครไปที่บ้านก็จะเห็น ถุงใหญ่ๆในการที่จะเก็บบรรดาของที่เหลือใช้แล้วเนี่ยนะครับวัสดุที่เหลือใช้แล้วเนี่ยเขาจะเอามาประดิษฐ์มาสร้างสรรค์งานของเขาได้อย่างได้อย่างที่เขาต้องการทีเดียวเลย
ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วแล้วงานของเขาเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าเป็นกล่องนะคะทุกอย่างมีฟังก์ชันหมดมี
ครับ
นี่
หน้าที่หมดเลยว่าอะไรทำอะไร
อันนี้ลอง
ทำได้สี่อย่างทำอะไรได้บ้างครับนอกจากเป็นกล้องถ่ายรูปแล้วเป็นอะไรครับ
ค่ะ
เป็นกล้องวิดีโอ
เป็นกล้องวิดีโอ
ไว้ถ่ายภาพนกและส่องภาพนกแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ ไว้ดูดาวและถ่ายภาพ
กล้องสี่ประเภท
ท้องฟ้าครับ
โอ้โห
เนื่องจากธนัทชอบดาราศาสตร์มาก
อ๋อ ครับ
อืม
มีความรู้เรื่องดาราศาสตร์ที่ลึกซึ้งมากนะครับเพราะงั้นเขาก็จะทำอะไรก็จะนึกถึงเรื่องดาราศาสตร์อยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้โตขึ้นจะเป็นนักดาราศาสตร์ด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
นะครับ
ยังคิดไม่ออกเลยล่ะครับ
โอ้โหพูดเพราะมากจากที่เห็นนะคะน้องๆน้องธนัทเนี่ยมีจินตนาการที่รวดเร็วมากเห็นกล้องก็สร้างกล้องขึ้นมาเลยทีนี้เนี่ยทราบมาว่าการเลี้ยงดูมีวิธีที่แปลกๆไม่เหมือนคนอื่นเปล่าคะอย่างเช่นให้น้องนั่งสมาธิ
คือไม่
ไม่ไม่มีนะครับเรื่องจริงๆสมาธิเนี่ยเป็นเป็นเบสิกเป็นความรู้ขั้นพื้นฐานเลยนะครับที่จะพัฒนาเด็กได้เนี่ยแต่วิธีการฝึกสมาธิของเราถ้าจะให้เด็กเล็กๆไปนั่งสมาธิเนี่ยทำไม่ได้แล้วครับเพราะงั้นวิธี
หลายที่เลย
อืม
การของเราเราใช้เวลานั่งรถยนต์ก็จะมี car seat นะครับ
เป็นเก้าอี้
ทานข้าวก็จะมี high chair
เล็กๆที่อยู่ในรถ
นะครับ ก็จะให้เขาเนี่ยนั่งอยู่กับที่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนมีระเบียบวินัยด้วยด้วยการนั่งอยู่กับที่นั่งทานข้าวอยู่กับที่นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเลี้ยงเนี่ยถ้าเราเราคิดให้ลึกลงไปนิดนึงนะครับแล้วพัฒนาในวิธีการเลี้ยงให้ดีเนี่ยครับก็จะได้เด็กที่มีสมาธิและเมื่อไหร่เด็กมีสมาธิเราก็สามารถที่จะใส่อะไรลงไปก็ได้อย่างที่เขาสนใจผมขอเน้นว่าต้องเขาสนใจนะครับอย่าอย่าใส่อะไรที่คุณพ่อคุณแม่สนใจแล้วให้ลูกไปอดทนไปฝืนทำในสิ่งเหล่านั้นครับ
อืม ครับ
อืมโอ้โหเรียกว่าต้องต้องฝึกกันตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะเพราะว่าเด็กๆเล็กๆเนี่ยมักจะยุกยิกยุกยิกแค่พื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยสามารถที่จะเขามีวินัยมีสมาธิอยู่กับตัวเองนั่นก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีแล้วนะคะแม้แต่ว่าเรื่องรายละเอียดมันมีเยอะมากเลยก็เลยอยากจะให้ไปศึกษาเพิ่มเติมนี่เลยค่ะวันนี้ก็มีสองเล่มนี้มาแจกนะคะเป็นหนังสือที่เขียนถึงน้องธนัทแล้วก็รวมไปถึงวิธีการเลี้ยงเลี้ยงลูกตัว
ใช่
แล้วก็เทคนิค
น้อย
ค่ะ
ต่างๆ
เทคนิคต่างๆนะคะกันแบบละเอียดเลยแจกกันไปเลยค่ะสามรางวัลสำหรับคนที่โทรเข้ามาในรายการของเรานะคะสามรางวัลรางวัลละสองเล่มโทรมาที่ศูนย์
เทคนิคต่างๆ
สอง ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ ถึง หกนะคะตามที่ขึ้นอยู่นี่เลยค่ะศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ ถึง หกค่ะโอ้โหวันนี้นะคะต้องบอกว่าเต็มอิ่มมากๆหลายคนบอกว่า
ใช่
แหมน้องแทบเก่งจริงๆ
แต่สิ่งที่กวางอยากรู้อีกอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
นะปกติแล้วบ้านเรานะคะคนไทยเนี่ยปกติมีลูกที่แบบฉลาดฉลาดหรือว่ามีลูกที่มีพรสวรรค์นี้นะคะจะคิดว่าได้พรมาจากฟ้าแล้วกวางทราบมาว่าน้องธนัทเนี่ยเกิดเลขดีมากเลยวันที่เก้าเดือนเก้า
ค่ะ
คิดว่าเป็นว่าเป็นเพราะพรสวรรค์ที่ได้มาจากสิ่ง สิทธิ์ด้วยหรือเปล่าคะที่น้องเกิดมา
คือจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้เราก็ไม่ค่อยได้เชื่อมากมายนะครับแต่เป็นเรื่องแปลกที่ที่ธนัทเนี่ยก่อนที่จะมา ตั้งท้องกับคุณแม่เขาอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันพอดีช่วงนั้นเป็นช่วงที่คุณแม่เขาต้องออกไปรับกองบรรณาธิการจากหนังสือพิมพ์จากหลายๆประเทศเพื่อมาทำโปรโมทประเทศไทยนะครับในสัปดาห์นั้นทั้งสัปดาห์เวลาไปที่ไหนก็จะเจอแต่ศาลเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตลอดทุกทุกสัปดาห์เลยนะครับ
อืม
ก็กลับมากลับมาพูดให้ผมฟังผมก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็มีอยู่หนึ่งแล้วก็บ่น